ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดู คลิปนี้เตือนภัยเลยนะคะ รีบแชร์ด่วนๆค่ะ ไม่ว่าใครจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ออฟไลน์หน้าร้านอะไรต่างๆ คือสำคัญมากๆจะต้องดูให้จบนะแล้วตอนนี้นะคะมิจจี้ระบาดไปเยอะมากๆค่ะ ดอกจัน700ดอกไปเลยสำหรับใครนะคะ ที่จดทะเบียนนิติบุคคลหรือจดบริษัทจดหจกอันเนี้ยยิ่งต้องดูเลยค่ะปัจจุบันตอนนี้นะคะมิจจี้เนี่ยเขาได้ up level ไปแล้วโดยที่เขาเอาเลขบัญชีของนิติบุคคลหรือบริษัทหจกอะไรต่างๆนะคะ ไปหลอกเหยื่อนะคะ ให้เหยื่อเกิดความตายใจนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ให้เหยื่อนะหลอกโอนเงินมาแล้วมันเป็นยังไงนะงงๆเอาใหม่สิว่ามิจจี้นะคะเป็นแก๊งสินเชื่อหรือว่าแก๊งหางานทำให้คนทำมาทำภารกิจ หรือว่าจะเป็นแบบว่าหลอกอะไรต่างๆ ที่มันจะมีค่าแรกเข้าค่ะทีนี้ค่ะเหล่ามิจจี้นะคะเขาก็ไปเอาบัญชีของบริษัทหรือหจกหรือของอะไรต่างๆ ที่เขาทำถูกต้องตามกฎหมายที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ภาษาอะไรเลยอะ่ะเขาไปเอาบัญชีนั้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเหยื่อเขาก็แบบตายใจว่าอ๋อมันคงไม่ใช่แบบคนธรรมดาหรือว่าเป็นแบบมิจฉาชีพอะไรหรอกเพราะว่าอันเนี้ยมันก็เป็นชื่อบริษัทที่แบบจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไป search ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีทุนจดทะเบียนมีนู่นมีนี่คือข้อมูลครบมาก เหยื่อก็เกิดความตายใจนะคะพอมีค่าแรกเข้าเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ดีลเหยื่อต่อนะคะ แล้วก็ให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินไป แต่ว่าเขาเนี่ยรอบ 2 หรือว่ารอบ 3 รอบอะไรต่อๆไปเรื่อยๆนะคะเขาก็โอนเข้าบัญชีมาค่ะ ทีนี้ค่ะพอเหยื่อรู้ตัวนะคะว่าเฮ้ยตัวเองเราเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแล้วเนี่ยเราโดนหลอกและไปแจ้งความนี่ไปแจ้งความนะคะตำรวจเขาจะถามว่าเอ้ยคุณโอนเข้าบัญชีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาก็ list มาเสร็จปุ๊บไอ้บัญชีแรกค่ะ ที่เป็นของบัญชีผู้บริสุทธิ์เลยนะคะ ที่เป็นนิติบุคคลที่แบบว่าเขาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเขาไม่ผิดเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย บัญชีนั้นน่ะก็จะโดนอายัดค่ะทีนี้ค่ะปัญหามันอยู่ที่ว่าบัญชีของผู้บริสุทธิ์หรือว่านิติบุคคลเนี่ยพอเขาถูกโดนอายัดโดยที่เขาไม่รู้เรื่องหรือเขาไม่ได้ก่อเหตุอะไรเลยเนี่ยคือเขาก็ไม่สามารถที่จะถอนเงินได้หนักไปกว่านั้นคือเขาต้องเอาหลักฐานนะคะ ไป declare ต่อธนาคารว่าเขาเนี่ยไม่ใช่บัญชีม้านะ แต่ปัจจุบันณตอนนี้นะคะ คนที่โดนอายัดไปแล้วเนี่ยยังไม่ได้รับการเพิกถอนอะไรใด ๆ เลยจะบอกเลยนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ ถ้าเราจะเอาเงินคืนกับธนาคารอะโคตรนานทุกคนแต่ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ คือตอนนั้นนะมุกก็จะไปบ้านที่ชลบุรีเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือครับระหว่างทางไปจากโคราชไปชลบุรีคือมันไกลเนาะมันก็ต้องมีการเติมน้ำมัน แต่พอทีเนี้ยพอมุกเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บเนี่ย QR code อ่ะมันขึ้น session ว่าหมดอายุ เสร็จปุ๊บก็เลยมุกสแกนใหม่อีกรอบนึงคือเหมือนเป็นสแกน2ครั้ง มันก็เป็นการจ่ายตัดยอด 2 ครั้งจำได้เลย 1,700 บาทถามว่าเรารู้ตัวได้ยังไง จริง ๆ แล้วเราแทบไม่รู้ตัวเลย เพราะว่าการที่เงินมันตัดไปอะไรอย่างเงี้ยสลิปโอนอ่ะมันก็ออกสลิปเดียว ทีนี้เราอ่ะจะไปจ่ายเงินค่าของนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาเช็คยอดอ้าวทำไมมันมียอด 1,700 ติดกันในเวลาห่างกัน 1 นาทีขั้นแรกเลยมุกก็ติดต่อไปยังปั๊มนะคะ ปั๊มเขาก็เช็ค list มานะคะ ว่าเขามียอดเท่าไหร่อะไรคือเขาก็เอายอดมา declare นะว่ายอดอ่ะมันจ่ายได้แค่ยอดเดียว ทีนี้มุกก็เลยติดต่อธนาคารค่ะ ทุกคนจะบอกว่า 6 เดือนแล้วนะ ตอนนี้ยอด 1,700 มุกอะยังไม่ได้คืนเลย คือที่จะ meaning ทั้งหมดนะคะ คือจะบอกว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นกับธนาคารแล้วอะจะมา declare defund defend ดีอะไรต่างๆ คือยากมากๆ นานมากๆ ตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะนิติบุคคลหรือบริษัทหจกอะไรต่างๆ คือเขาก็เริ่มกลัวระแวงแล้ว แต่บุคคลธรรมดาร้านค้าทั่วไปเดี๋ยวนี้เขาก็มีข่าวว่าไม่รับสแกนแล้วนะคะ คือเขาก็กลัวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นข่าวนี้อัปเดตแบบด่วนๆเลยนะคะ ทุกคนต้องรีบแชร์ไปให้คนที่รู้จักทุกคนเลยที่ทราบนะตอนนี้นะ ให้ระวังไว้ให้ได้ดีที่สุดนะคะ ขออย่าให้ทุกคนได้เกิดเหตุธุรกรรมอะไรที่มันเกี่ยวกับธนาคารที่มันผิดพลาดอะไรเลย คือบอกเลยว่ามันยากมากๆ ได้เงินยากยากคืนยากมากๆคนละคะอ่านข่าวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะชอบคลิปอัปเดตข่าวแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ